ติดไม่นาน ตาย2 ศพ เป็นการป้องกันตัวนะครับเป็นการทะเลาะวิวาท น่าจะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ติดจริงๆสักประมาณ2 ปีนะครับ ในช่วงที่ยังไม่ติดถ้าประกันตัวได้ ก็มาทำงานกับพี่นะครับเดี๋ยวพี่รับเป็นผู้ติดตามอย่างน้อยก็น้องก็ใช้มีดเก่งนะครับถือว่ามีเป็นคุณสมบัติหนึ่งของ คนที่จะมาเป็นผู้สมัครสสพรรคไทยศรีวิไลนะครับต้องเป็นเลือดนักสู้นะครับเพราะบางทีเราส่งผู้สมัครลงไปในเขตพื้นที่อิทธิพลเนี่ยโอ้ยมันมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดบางทีเราก็ต้องสู้
เรื่องนี้ผิดทั้งคู่อยู่แล้ว แต่โทษจะหนักเบาสุดแท้แต่ดุลพินิจของศาล คนมือมีดนี่เจ้าบาส นี่ยังไม่สำนึกอีก คุณหนุ่มกรรชัยก็ถามทำไมต้องไปว่าต้องไปเคลียร์ต้องไปเคลียร์ไปเคลียร์ แต่ลองเป็นผมลองเป็นเราท่านนั้นลองอยู่บ้านเนี่ย คนมาโวยวายหน้าบ้าน6 คน 7 คน 8 คนเงี้ย แล้วมีการท้าทายกันอย่างเงี้ยโยนของมาคนข้างในมันก็กลัวดิมันมีผู้หญิงอยู่ในบ้านด้วย เรื่องนี้ผิดทั้งคู่อยู่แล้ว แต่โทษจะหนักเบาสุดแท้แต่ดุลพินิจของศาล จากผมเคยเรียนกฎหมายมาเนี่ย คือถ้าไอ้พวก6 คนเข้ามาในรั้วบ้านเขาก่อนนะแล้วถ้าต่อยตีกันในบ้านก่อนนะ แล้วก็ลากไปแทงกันตายข้างนอกเนี่ย ไอ้เจ้าบาสมือแทงเนี่ย อาจจะหลุดซะด้วยซ้ำ แต่นี่มายั่วยวนมาโยนมาก่อกวนเขาอยู่หน้าบ้าน และไอ้นี่ วิ่งเอามีดออกไปแทงเขาข้างนอก ก็เหมือนแบบสมัครใจร่วมทะเลาะวิวาท อาจจะเป็นทะเลาะวิวาทเป็นเหตุให้คนถึงแก่ความตายหรือเปล่าโทษก็จะไม่หนัก บันดาลโทสะ ป้องกันตัวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับกฎหมายปัจจุบันเป็นยังไงบ้างผมจำไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้นานแล้ว ก็คร่าวๆคือความเห็นผมมาผิดทั้งสองฝั่งแต่โทษหนักเบาอีกเรื่องหนึ่งเป็นดุลพินิจของศาล ก็ยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย น้ำพึ่งหยดเดียวนะครับ เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆไม่สมควรกลายเป็นเรื่องใหญ่คุณหนุ่มกรรชัยก็บอกทำไมต้องไปหน้าบ้านถึงไม่มีอาวุธ ก็จะไปเคลียร์ไอ้ต้นเรื่อง มึงอะพาเพื่อนไปตาย ตัวมึงก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลย มึงอะพาเพื่อนไปตาย เป็นตาบาปติดตัวมึงไปตลอดชีวิต ดูแล้วก็เศร้าสงสาร ไอ้เหี้ย6 คนไปจะไปเอาเรื่องเขาแต่บอกจะไปเคลียร์ไปเคลียร์มึงพูดไม่ครบมึงพูดไม่ถูก ภาษานักเลงภาษาวัยรุ่นภาษาจิโกเขาดูก็รู้แล้วชาวบ้านธรรมดาดูก็รู้ว่าจะไปเอาเรื่องเขาลองนั่นออกมาไม่มีอาวุธดิมันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อกเขาอกเราไปอาละวาดเขาถึงหน้าบ้าน